สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วงยาย่าแบรนด์เนมนะคะ วันนี้มีกระเป๋าหลุยรุ่นวินเทจมากนะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆดูนะคะ รุ่นนี้หายากมากแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีผลิตแล้วแต่ว่าจะมีคอลเลคชันใหม่ออกมาทรงคล้ายๆนี้แต่ไม่ใช่แบบนี้และคุณภาพหนังก็ไม่ใช่แบบนี้ หนังก็ไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนี้อ้างอิงคือชื่อว่าหลุยส์วิตตองรุ่น Sac Bavolets นะคะ Sac Bavolets นะคะ อ้างอิงจากแคตตาล็อกเล่มนี้นะคะ จากแคตตาล็อกหลุยเล่มนี้นะคะ นี่นะคะรูปเขาอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลงในรูปให้ดูนะคะ รุ่นนี้จะผลิตประมาณปี 1960 ถึง 1 ปี 1970 แล้วนะคะ แล้วก็ไม่น่าจะมีผลิตแล้วหรือจะผลิตแล้วอย่างผลิตหลังจากนั้นมีผลิตก็ไม่ทราบนะคะ แต่รุ่นนี้เป็นวินเทจมากวินเทจมากดูเลยนะคะ ดูเขาดูวินเทจตัวเนี้ยลายเขาจะเล็กนิดหนึ่งแล้วก็ตัวนะตัวลายหลุยเขาจะออกเหลืองๆนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้มันก็กี่สิบปีแล้วอะ ประมาณ 50-60 ปีแล้ว 50-60 ปีแล้วนะ ดูสภาพนางนะคะ สวยมาก จะให้ดูนะคะว่ามีคอลเลกชันใหม่มายังไงทำไมรุ่นนี้กลับมาฮอตฮิตนะคะ รุ่นนี้จะเป็นคล้ายๆของยาย่าที่หลุยส์วิตตองทำให้ยาย่าอุรัสยานะคะแฟนเดย์อะค่ะ หลุยส์วิตตองก็ทำให้ รู้สึกว่าจะเป็นให้เป็น brand ambassador แล้วก็เขาก็เลยผลิตให้ก็เลยทำให้ คอลเลคชันก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลยทำให้นาง ให้มันกลับมามีชื่อเสียงเหมือนเดิมเนาะ ใบนี้ก็เลยกลับมาฮอตฮิตคนก็เริ่มใฝ่ฟ้าหานะคะ แต่คือก็สวยจริง เดี๋ยวนะหาก่อน รุ่นนี้ในยุโรปเขาฮอตมากนะเขาหามากเพราะว่าเขาเก็บก็จะเก็บกันนะคะเขาจะไม่ค่อยเอามาใช้หรอกเพราะว่ามันหายากด้วยความที่นางหายาก เขาก็จะ เก็บกัน ก็จะไม่เอาออกมาให้เห็นเท่าไหร่แล้วก็ด้วยความที่มันเก่ามากแล้วมันก็ไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่แต่ส่วนมากที่ญี่ปุ่นอาจจะมีเยอะนะคะนี่อ้างอิงจากเว็บญี่ปุ่นนะ ใบนี้ไม่ได้เดิมนะใบนี้มีทำยาแนวมาเพราะว่ายาแนวมันก็หลุดแต่ว่าเห็นไหมว่าคุณภาพหลุยส์วิตตองรุ่น วินเทจมันคุณภาพดีมาก ฉะนั้น ทำไมคนถึงหลงไหลวินเทจคนที่ชอบวินเทจก็จะชอบมากคนไม่ชอบก็คือเขาบอกว่ามันเก่าแล้วมันถือไปคนก็ไม่รู้จักคนก็ว่าหลุยปลอมแต่ถ้าคนที่เป็นแฟนคลับหลุยแท้ๆเนี่ยเขาก็จะรู้เลยนะคะว่า อันนี้คือหลุยแท้หลุยที่สวยมากหลุยที่เป๊ะปังเวอร์วังอลังการมากนะคะ มันไม่ได้หาง่ายๆนะคะมันเป็นของหายาก มันก็คงเหมือนพระค่ะหลุยยิ่งเก่ายิ่งดีอะไรเงี้ยยิ่งเก่ายิ่งหายาก เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะเดี๋ยวรูปใส่ให้ดูว่า ทรงยาย่าที่ว่าหลุยกลับมาทำใหม่ให้ยาย่าก็คือกลับมาแล้วก็ตอนหลังคือคนชอบมากก็เลยหลุยก็เลยเหมือนว่าออกมาทำจำหน่ายนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนี้นะแต่ว่าทรงประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีภาพติดให้อยู่นะสวยคือใบนี้ก็สวยนะมันก็คลาสสิกมาก คลาสสิกแล้วก็น่าใช้มาก หาไม่เจออ่ะหาไม่เจอ อันนี้ เมื่อกี้มันขึ้นอยู่นะ เดี๋ยวใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ เรามาดูทรงเลยดีกว่า เดี๋ยวจะแปะรูปไปให้ดูนะคะ ใบนี้ขนาดเขาก็อยู่ที่30นะคะความยาวของเขาคือ30นะคะ แล้วก็ สูง22เซนติเมตรสูงประมาณ22เซนติเมตรนะคะสายสะพายก็มีสายสะพาย2เส้นนะคะ กระเป๋าก็จะเขาจะอันนี้ขอบด้วยตัวคาวไฮคาวไฮตัวนี้น่าจะเป็นหนังหมูนะคะหนังหมูอิสลามก็ระวังนิดหนึ่งนะเพราะพวกวินเทจส่วนมากหนังก็จะเป็นหนังหมูซับในจะเป็นหนังหมูนะคะ ตัวสายก็จะเป็นหนังหมูหนังคุณภาพดีมากหนังหมูก็ฟอกแบบไหนไม่รู้ว่าดีมากเลยอยู่ได้นานมากนะคะ หนังเขาจะนิ่มนะคะจะไม่ค่อยแข็งเหมือนคาวไฮสมัยนี้คาวไฮสมัยแต่ก่อนสวยมากคือถ้าอยู่ได้ก็อยู่นานมากนะคะตู้ก็เป็นคาวไฮนะคะ เป็นหนังหมูค่ะแล้วก็มีหมุด4หมุดนะจ๊ะมีหมุด4หมุด มีหมุด4หมุดนะคะด้านข้างก็เป็น คาวไฮก็ตัวคาวไฮก็เป็นหนังหมูเหมือนกันน่าจะเป็นหนังหมูแน่ๆนะคะหนังหมู มันเป็นหนังหมูจริงๆนะคะมันไม่ใช่หนังหมูที่สมมุติขึ้นนะมันเป็นหนังแท้เป็นหนังหมูสมัยแต่ก่อนอาจจะหนังวัวหนังควายก็ยังอาจจะยังไม่ฮิตเท่าไหร่หรือเปล่าเราไม่แน่ใจก็เลยหลุยใช้หนังหมูนะคะสมัยแต่ก่อนเป็นหนังหมูจริงๆแล้วก็มาฟอกล้างยังไงก็ไม่รู้ เราก็สังเกตได้นะคะ เรามาดูข้างนะช่องนี้ค่ะมี1ช่อง2ช่องแล้วก็มีช่องตรงกลางตรงกลางก็มันจะเป็นปุ่มแบบนี้นะคะเราต้องดันออกดันปุ๊บเนี้ยงัดออกงัดแล้วก็ ออกมานะคะ ก็ฝั่งนี้จะมี2ช่องนะคะ2ช่องใหญ่ๆนะคะ2ช่องนะคะ2ช่องใส่ได้ ไม่รู้ใส่ได้ เพราะว่าจริงๆถ้ามันมีช่องเดียวจะดูดีกว่านะคะมันจะเป็นเหมือนช่องมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะคะและอีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็นช่องซิปนะคะก็จะใส่ของอย่างเงี้ยใส่ได้ก็จะใส่อะไรได้นะคะก็หัวซิปก็เป็นหัวซิปวินเทจเคยให้ดูแล้วนะหัวซิปวินเทจเป็นยังไง เดี๋ยวจะใส่รูปให้ดูนะคะ เห็นไหมอะไหล่ทองอะอะไรคือเขาทองมากนะอะไหล่วินเทจมันจะไม่ค่อยลอกเห็นไหมคะมันจะไม่เหมือนอะไหล่รุ่นใหม่เห็นไหมคะนานขนาดไหนก็เนี่ยอะไหล่เขาก็ยังสวย ยังทองวิ่งอยู่เลยเพราะว่าก็บอกแล้วว่าสมัยก่อนคุณภาพเขาดีมากนะคะ แล้วก็ BS เขาอยู่ตรงนี้นะคะใบนี้จะไม่มี DC BS ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ BS ก็อยู่ตรงนี้ใบรุ่นนี้จะยังไม่มี DC เพราะมันผลิตประมาณปี 1960 ถึงปี 1970 นะคะมันจะผลิตประมาณช่วงนี้แต่หลังมันก็อาจจะผลิตบ้างหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจนี่อ้างอิงจากแคตตาล็อกเล่มนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้แคตตาล็อกไม่มีแล้วหมดแล้วได้มา500เล่มหมดไปแล้วนะคะหมดเรียบร้อยแล้วก็หาไม่ได้แล้ว นะคะ เป็นไงอีกสายก็เป็นสายธรรมดาสายเป็นสายคาวไฮหนังหมูนะไม่ใช่หนังวัวหนังควายเหมือนสมัยนี้นะคะไม่ใช่หนังกระบือ หนังวัวนะคะแป้นเขาก็มีสี่แป้นทั้งสองฝั่งนะคะแป้นก็เป็นแป้นเรียบเย็บติดไปกับตัวกระเป๋าเลยนะคะ หูก็จะมีความนิดหน่อยเพราะว่านางอายุมากแล้วเนาะถ้าเป็นคนก็คงจะใบชราแล้วอะค่ะเกินร้อยแล้ว ทรงเขาสวยมากเห็นไหมวินเทจอะทรงเขาจะไม่ค่อยเสียนะคะเห็นไหมคะขนาดหนังหมูมันยับมันก็ยังมีความสวยนะคะ คือยับนะตูดมันมีความยับอยู่แต่มันก็มีความสวยอะค่ะ หมดก็มีลอกบ้างแต่คือมันก็ยังแบบคือมันก็สวยกว่ามันก็50-60 ปีแล้วมันยังอยู่สภาพนี้ก็คือโอเคมากนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่ามันอาจจะเสร็จสีวางโต๊ะวางอะไรออกมาใช้เนาะ มีอะไรยังไม่มีแล้วนะ หายากมากพวกนี้เขาจะสะสมกันนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กก็เคลือบสีอย่างดีอะ สวยมาก คือสวยเลยอ่ะแต่ว่าใบนี้คือเก็บยาแนวมานะคะเห็นไหมยาแนวสีดำๆเพราะว่าจริงๆรุ่นนี้ยาแนวมันจะไม่ดำขนาดนี้อันนี้คือทำยาแนวมาจากร้านสปาแน่ๆนะคะก็คือนางสวยค่ะสวยมากหายากมากแล้วก็เป็นใบที่น่าใช้มากใช้แล้วไม่เหมือนใครเหมือนยาย่ามีรุ่นนั้นนะก็คือรุ่นยาย่ามีไม่เหมือนใครนะคะเพราะว่า ช็อปก็ทำให้ยาย่าคนเดียวมีรุ่นหนึ่งนะคะลองหาดูนะคะยาย่าอุรุสยานะคะเพราะว่านางเป็น brand ambassador ของหลุยส์วิตตองนะคะหลุยส์ก็มีคอลเลคชันทำให้คนเดียวไหมก็เคยให้ทำให้ รู้สึกว่าองค์ฟ้าหญิงองค์เล็กอะค่ะหม่อมเป็นฟ้าหญิงองค์เล็กก็องค์เจ้า สิริวัณวรีนารีแล้วก็มีเป็นกล่องให้นะคะทำให้ลองไปหาดูนะ ทำให้คนเดียวในโลกแล้วก็ไม่ได้ทำมาจำหน่ายคือทำแบบเหมือนเป็นที่ระลึกให้ที่มาร่วมงานอะไรประมาณนี้ก็มีเยอะแยะหลุยก็สมัยก่อนก็ที่ทำเยอะเหมือน Speedy VP อะค่ะ Speedy VP เขาก็ไม่ได้วางจำหน่ายแต่ว่าเขาทำแจกลูกค้า VP เหมือนก็มีคอลเลคชันใหม่ปีนี้เขาก็เชิญลูกค้า VP ที่เป็นแฟนคลับที่เป็นลูกค้าเขาที่ซื้อเขาเยอะๆมาสมัยก่อนนะแต่สมัยนี้ซื้อเยอะไม่ดีนะคะ อย่าบอกให้เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเขา บ้านเขามีฐานะแต่ว่าเขามีบ้านเขาก็มีร้านแบรนด์ในมือสองแต่ นางก็ซื้อที่ช็อปหลุยช็อปไทยนี่แหละไม่ค่อยได้ซื้อต่างประเทศหรอกแล้วแต่ส่วนมากนางจะซื้อ limited นะคะ limited รุ่น limited ที่หายากๆอะไรเงี้ยนางก็จะสั่งผ่านช็อปแต่เวลาสั่งนะคะไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บได้เลยแล้วก็ต้องซื้อใบนั้นอย่างเดียวเลยนะไม่นะคะก็จะมีพ่วงผ้าเช็ดตัวเสื้อผ้าผูกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเหมือน สินค้าเป็นตะเล็ดอะสินค้าที่คนไม่ซื้อไม่ใช้อะเหมือนที่ Hermès ที่เขาขายพ่วงเหมือนเราอยากได้ เคอรี่สักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องแบบซื้อพ่วงอย่างอื่นเยอะมากนะไม่ใช่ไปเดินไปซื้อใบเดียวได้เลยหลุยก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็นางก็ซื้อแต่ limited แล้วก็เก็บสะสมไว้สะสมไว้แล้วมามีอยู่วันหนึ่งนางก็อยากได้ limited ใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย ส่งความไปบอก CA ก็พวกเซลล์พวกอะไรพวกเนี้ยค่ะ เซลล์ก็เลยบอกว่าทางหลุยส์วิตตองเขาไม่ขายให้นางตลกปะ อย่าคิดว่ามีเงินซื้อได้นะ ซื้อไม่ได้หลุยส์วิตตองไม่ขายให้นางก็ทำเรื่องร้องเรียนไปเหมือนว่าทำหนังสือแบบ แค่ได้อะไรนะ ร้องทุกข์ไปว่าเราเขาว่าไม่ได้ซื้อว่าเพราะว่าทางหลุยส์ก็แจ้งว่านางอ่ะซื้อมาขายต่อ เขาไม่โอเค จริงๆนะเดี๋ยวนี้หลุยถ้าเราไม่ได้สนิทกับ SK อะไรมากมายอ่ะเราก็ จะซื้อไม่ได้ยิ่งรุ่นยากยาก limited ยิ่งยากเขาก็เลยบอกว่านางซื้อมาของมาขายเขาไม่สนับสนุนให้คนซื้อของเขามาขายต่อ ก็คือคงซื้อมือสองมาขายใช้แล้วขายต่อได้แต่ว่าซื้อมือหนึ่งแล้วมาขายเป็นมือหนึ่งเนี้ย เขาไม่สนับสนุน เพราะว่ามันทำให้เขา ยังไงอ่ะมันทำให้แบรนด์เขาเสียอย่างพวกฮิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็พวกผสมภาษีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันทำให้ยอดการจำหน่ายเขามีผลกับยอดจำหน่ายของ dealer ในไทยอ่ะตัวแทนจำหน่ายในไทยประมาณนี้นะคะเขาก็เลยไม่ขายให้นางนะก็ ส่งเรื่องไปอุทธรณ์ไปเป็นปีเขาก็ไม่ขายให้เขาก็เลยไม่ขายให้นางก็โมโหมากขายทิ้งหมดเลย จริงค่ะนี่เรื่องจริงนะไม่ได้เรื่องตลกบางอย่างที่เราไม่รู้ก็ไม่ใช่ว่าไม่จริงแต่เรื่องบางอย่างที่เรารู้มาอาจจะไม่จริงก็ได้นะคะแต่นี่เรื่องจริงเพราะว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ในวงการด้วยกัน เขาเป็น คือนางซื้อเก็บสะสมจริงแล้วมีเยอะมากบ้านเขามีฐานะคือ พ่อแม่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ คือกระเป๋าเขาเยอะมาก limited รุ่นใหม่ๆเยอะมากคือหลุยออกมาแบบเป็นแฟนคลับอะหลุยมันมีเสน่ห์บางอย่างก็มีเสน่ห์นะเนาะก็ฉะนั้นใครมีตังค์ไม่ใช่ว่าจะเดินไปซื้อที่ช็อปได้ไม่ได้นะคะยิ่งบางรุ่นก็ไม่ได้อย่างรุ่นหลุยมีหลุยรุ่นหัวใจใบหนึ่งเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูวางไว้ให้ดูนะคะก็มันเป็นคอลเลคชันออกมาใหม่แต่มันไม่ได้มีวางจำหน่ายในเมืองไทยรู้สึกจะขายเฉพาะฮ่องกงนะคะเห็นเพื่อนบอกมามีขายเฉพาะฮ่องกงเดี๋ยวจะวางรูปไปให้ดูหลุยเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วเขาเป็นการตลาดเขาก็ต้องฉลาดในการทำการตลาดงั้นเขาแบรนด์เขาก็ไม่มีชื่อเสียงขนาดนี้หรอกค่ะแล้วพอเราซื้อมือหนึ่งมาเราก็เก็บไว้ไม่ใช้อะไรเงี้ยพอเรามาขายราคาก็แพงมากเหมือนก่อนหน้านี้พอดยาย่ามือหนึ่งอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นแต่ว่ามาเป็นเขาออกจากช็อปแล้วมาขายเกือบแสนแสนเคยขึ้นรู้สึกจะเคยขึ้นไปถึง120,000นะสูงสุดอ่ะตอนนั้นที่มันฮอตฮิตมากหลุยยาย่าคือหลุยที่มี3ใบอะค่ะมีหลุยใบใหญ่หลุยใบ มินิแล้วก็หลุยใส่กระเป๋าตังเหรียญวงกลมวงกลมแล้วก็เป็นสายสะพายยาวเป็นสายสปอร์ตสายผ้านะคะนั่นคือฮอตฮิตมากแต่ตอนนี้ราคาก็ลงมาแล้วแต่รู้สึกว่าจะเลิกผลิตแล้วอะ แต่ราคานางก็ยังอยู่นะ 6-7 หมื่นอยู่ก็ยังแพงกว่าช็อปอยู่นะสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยยังดูไม่เป็นยังไม่รู้จักราคาตลาดก็ลองศึกษาดูเนาะดูตาม Facebook ตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยตามคนที่เขาเล่นเก่งๆอะไรเงี้ยนี่ก็ไม่ได้เก่งมากแต่ว่าก็อาศัยว่าจับเยอะมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่เคยไปเรียนดูของแท้ของปลอมนะคะแต่ดูเป็นก็คือเราจับเยอะๆแล้วก็เราก็มีศึกษาจากหนังสืออะไรบ้างเราจับเยอะสมัยเพราะว่าสมัยก่อนไปญี่ปุ่นประมาณ2-3 ครั้งก็เดินดูเดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปบ้านเพื่อนไปดูของเพื่อนเพื่อนก็มีเพื่อนเป็น กูรูหลุยเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางใบเราไม่แน่ใจอย่าง เราก็ถามเพื่อนบ้างบางที่เพื่อนไม่แน่ใจก็ถามเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราค่อนข้างมั่นใจว่าเรา ดูหลุยได้ดีในระดับหนึ่งเนาะก็ฝากไว้สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ Louis Vuitton Sac Bavolets นะคะเป็นวินเทจผลิตปี 1960 ถึงปี 1970 นะคะเขาก็ผลิตอยู่ประมาณนั้นแต่ว่า ช่วงหลังอาจจะมีบ้างอะไรไม่แน่ใจนะก็เราอ้างอิงจากแคตตาล็อกนะครับเพราะว่า ถ้ารุ่นใหม่มันก็ไม่มีแล้วเนาะอันนี้คือเป็นใบที่เก็บสะสมตัวเองก็อยากเก็บสะสมนะเพราะว่ามันสภาพดีมากมันหาไม่ได้และสภาพแบบนี้กระเป๋า 5-60 ปีแล้วอยู่อย่างเงี้ยดูสวยอย่างเงี้ยลายชัดมาก นะคะมันหาไม่ได้แล้ว มันหาไม่ได้จริงๆถึงหาได้คือลำบากยากเย็นมากนะคะเพราะว่าแต่ก่อน คือถูกมากไม่เก็บก็คือมันคนไม่ค่อยนิยมอ่ะ เอามาก็ไม่มีใครอยากได้ขายก็ไม่มีใครเอาให้ฟรีโกดประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างนี้แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นคอลเลคชันกลับมาฮอตฮิตใหม่มันก็เลยทำให้รุ่นนี้กลับมา คนมานิยมมากขึ้นนะคะก็ทำให้ราคาดีไปด้วยแล้วก็ยิ่งหายากคนซื้อไปก็คือเก็บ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 นี่ก็ยังอยากเก็บเพราะว่าอนาคตอยากเปิดคาเฟ่กาแฟก็อยากก็เอาร้านกาแฟเป็นวินเทจเราก็อยากจะได้เอาพวก อย่างเงี้ยวินเทจไปตั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อาจจะมีขายของเราบ้างเล็กน้อยนะว่า ใบหนึ่งก็แพงทุนมันเยอะเนาะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะคะสนใจใบไหนสงสัยใบไหนก็อยากถามก็ถามมาได้นะคะก็ถ้าตอบได้ก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยคือหรือใครจะให้ดูกระเป๋าของตัวเองว่าแท้ปลอมไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ ส่งรูปให้ดูได้ทักมาก็ส่งรูปมาก็ดูได้ดูให้ฟรีค่ะไม่มีเสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าขอรูปที่เป็นที่ชัดเจนนิดนึงนะคะ อยากรู้ว่าต้องถ่ายรูปแบบไหนก็ลองไปดูตามคลิปอาจจะบางคลิปอาจจะมีหน้าคลิปจะมีรูปกระเป๋าให้แล้วก็ต้องถ่ายแบบนั้นแล้วก็บางคลิปอาจจะมีท้ายคลิปนะคะก็พยายามถ่ายมาแบบนั้นเพราะว่ามันจะได้ดูง่ายนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะผู้ติดตามไม่ค่อยขึ้นเลย สวัสดีค่ะ